สวัสดีครับ ต่อเนื่องกับ EndNote Trick กับตอน สาม วิธีการบันทึกไฟล์ EndNote และการถ่ายโอนบรรณานุกรมด้วยสกุลไฟล์ .xml วิธีการที่ หนึ่ง การเซฟไฟล์เพื่อนำไฟล์ไปใช้กับเครื่องอื่น โปรแกรมจัดการบรรณานุกรม EndNote เมื่อมีการสร้างคลังจัดการบรรณานุกรมแล้ว จะมีไฟล์อยู่ สอง ไฟล์ในชื่อเดียวกัน คือสกุลไฟล์ .enl กับอีกสกุลไฟล์หนึ่งที่เป็นโฟลเดอร์สกุลไฟล์ data ทุกครั้งที่ต้องการนำ EndNote Library ไปใช้กับเครื่องอื่น จะต้องเซฟทั้งสองไฟล์นี้ไปใช้งานกับเครื่องนั้น วิธีการที่ สอง การเซฟไฟล์แบบ zip ไฟล์ วิธีนี้จะเหมาะกับการจัดส่งแนบไฟล์ให้กับผู้รับทางอีเมล โดยทั้งสองไฟล์จะถูกซิปให้เหลือเป็นไฟล์เดียว วิธีการคือเปิด EndNote ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกที่เมนูไฟล์ คลิกที่ Compress Library หากต้องการแนบไฟล์ให้เลือกที่ With File Attachment แต่ถ้าไม่ต้องการแนบไฟล์ก็ให้เลือก Without สำหรับการนำกรุ๊ปต่างๆที่ได้จัดเก็บไว้ใน Library ทาง Library ก็สามารถนำส่งได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยเลือกที่ All Reference in Group Group Set แล้วก็เลือกกลุ่มที่เราได้จัดกลุ่มไว้ แล้วก็ next ได้เลย วิธีการที่ สาม การเซฟไฟล์เป็นสกุล .xml วิธีการคือให้คลิกเลือกรายการที่จะเซฟไปนะครับ จะหนึ่งรายการ หรือก็มากกว่าหนึ่งรายการ ถ้ามากกว่าหนึ่งรายการให้คลิกหรือกดที่แป้น Control
เอ
เพื่อเลือกรายการทั้งหมด เสร็จแล้วไปที่คำสั่งไฟล์ แล้วก็ไปที่ Export แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วต้องเซฟไฟล์เป็นสกุล XML ครับ แล้วก็จัดเก็บไว้ในไดรฟ์ไหน แล้วก็เซฟ เมื่อทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเปิดใช้งานสกุลไฟล์ XML ที่เราจะเอาไปใช้กับอีกเครื่องหนึ่งหรือว่าเครื่องอื่นๆ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยครับ ก็เปิดไฟล์ EndNote ขึ้นมาว่างเปล่าลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ไปที่เมนูไฟล์เช่นเดิมนะครับ แต่จาก Export เราเลือกเป็น Import แทนละนะครับ เราเลือกเป็น Import ก็เลือกไฟล์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ Choose เลือกไฟล์ที่เราได้จัดเตรียมไว้ในไดรฟ์ D เมื่อสักครู่นี้นะครับ สาม แล้วก็ Open ได้เลย เสร็จแล้วสกุลไฟล์ที่จะรองรับที่เราจะเอามาก็คือ Import Option ตรงนี้เราจะเลือกเป็น EndNote Generated เอ็กซ์ เอ็ม แอล แล้วก็กรองบรรณานุกรมที่มีความซ้ำในที่นี้ยังไม่มีบรรณานุกรม เราก็ตั้งค่าไว้เป็น default ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เราจะนำบรรณานุกรมที่เป็นภาษาไทย เราอ่านภาษาไทยได้ เราก็จะต้องตั้งค่าให้เป็น Unicode ยู ที เอฟ แปด เสร็จแล้วก็คลิก Import เมื่อคลิก Import เข้ามาแล้ว ระบบก็จะแจ้งว่าเรา Import บรรณานุกรมสกุลไฟล์ .xml มามีทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการ ก็คลิกโอเค นะครับ เป็นอันเสร็จ สิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอให้สนุกกับการชมคลิปความรู้ดีๆจาก EndNote Trick วันนี้สวัสดีครับ